สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมสามัคคีรถถังนะครับทุกคน ไป วันนี้เราจะไปเล่นกันเลย อันนี้ก็มันน่าจะเป็นเกมง่ายใช่ไหมป๊าเราน่าจะผ่านได้
ใช่ครับ สวัสดีวันพ่อนะครับ
เพราะเราสามัคคีกันใช่ไหมป๊า
ครับผม วันนี้วันพ่อเล่นเกมกับพ่อกับลูกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาด่านนั้นดีป๊า
อ่า เลือกเลย ไป พ่อขับหรือพ่อยิงเนี่ยอ่ะพ่อยิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้มาด่าน ด่านสุดท้ายเลย
โอเค
เพราะว่าเราเคยเล่นกันแล้วใช่ปะ
อ่าไปเลย วันนี้ให้ลูกนำทาง
หนูขับเก่งเอาทางไหนดีปะ
นั่นแหละ
ทางนี้เหรอ
อ่า
ตรงไปเหรอ
ขึ้นไปเลย
อยากยิงไอ้ก้อนหินดิ
เฮ้ยมันมีทุ่นระเบิดไหนอะ
ยิงไอ้ก้อนหินดิ
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
อ่าทุ่นระเบิด
เออ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทางนี้ ยิงไอ้นี่เออเยี่ยม โอ้โห
อื ม
ยิงก้อนหินอันนี้ยิง
ไหนไหน
ข้างหน้า
เอาแป๊บนึง ปุ้ม
ยิงแล้วเหรอ ยิงยัง
ยิงแล้ว
โอเค ตรงนี้มีอะไรโอ้หนาม เจ๊หลอกฉันไม่ได้หรอกใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มอง มองไม่เห็น กลับสู่ออฟพี่
เออ
เอาไม่เป็นไรครับทุกคนเมื่อกี้เรามองไม่เห็นเริ่มใหม่ปะ ที่เดิมหนูมันขับเหมือนเดิมไหม
ได้
เอามือมันล้อกัน โอ้ยไม่มีอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
พ่อได้เหรียญสามสิบเหรียญ
โอเคป้าไปกันต่ออยู่ไหนอะ ไปเข้าตู้หนูขับเหมือนเดิมนะ เร็ว เร็ว ไปครับทุกคน อันนี้เราเริ่มเกมใหม่นะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปที่เดิมเลยนะทุกคน เพราะเกมนี้มันโคตรเกรียนอะ สุ่มใหม่ดีกว่า
มันมีรถถังสีเหลืองด้วยออม
ใช่ไง หนูสุ่มไม่ได้ แป๊บนึง หนูมีนี่ ป้าสุ่มยัง
ยังสุ่มอยู่ไม่เห็นได้เลยเลย หนึ่งสปิน
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ มันเกรียนแค่มันเขียวเขาว่าไม่ได้อะไรคือไม่ได้อะไร ได้หัวใจเพิ่ม ไปปะ เกมนี้มันเกรียนแล้วเนาะปะ ทางนี้ปะ คราวนี้ป้าเป็นคนขับมั้งไหม ฮะ
อืม
ป้าเป็นคนขับมั้งไหม
อืมอืมได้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 
เอาเข้า เริ่ม เอาไปฮะ
แป๊บนึงนะ
ไม่ขับอ่ะ
ขับอยู่ขับอยู่
ยิงให้ป้ามีรถเต็มเลยยิงรถคันนั้นไหม
อืม เราไม่ยิงยิงให้เขาบ้างไง
อันนี้ด่านนี้เขาให้ทำอะไรเอ้ากำแพงบ้า ยิงดิเออ
อืม
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงเอง ปิ้วโดนปะ ไม่โดนเออโดนแล้ว
เพื่อนยิง
รอรอรอ ไปไปไป เพื่อนยิงให้เอาไปสิ
รอ
รออะไร
รอขับเครื่อง
เฮ้ยไปยะจะตก เออไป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 เฮ้ยระวังระวังหลุมระวังหลุมทำไงต่ออ่ะ
ไม่ได้อะ
ไม่ต้องยิงแหละ
นั่นไงเป้าไง
ไหนเป้าอ่ะไหนอ่ะ
ขวามือนั่นไงเออที่เพื่อนยิงเห็นเปล่า
ยิงไม่โดน ยังยิงไม่โดน อันนี้ก็ยิงไม่โดน อันนี้ก็ยิงไม่โดน
โดนว่า มันไปเลยนะ
ไปก็ล่วงสิครับ
เรายิงเป้างั้นอ่ะ
มันไม่โดนอะปะ
มันไม่โดน
เอ้า มันไปได้
เออไปได้เห็นเพื่อนทำก็เลยไป
แล้วก็โง่อยู่ตั้งนาน เอาแตกแตกแตกไม่แตกอะโอ้ยแตกอะเอา เอาไป เอาโอ้โหไม้โอ้ยไประวังกับระเบิด นั่นไงเพื่อนล่วงไปแล้วเฮ้ยไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ป้าระวังนะ อือ
ตาย
อือ โอ้ยไประวังระวังระวังเออ เดี๋ยวยิงสะพานให้แตกให้ ตูม เดี๋ยวก่อนต้องยิงอะไรเนี้ยเฮ้ยอ๋อต้องไปทางนู้น
เนี่ย
ไม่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 ใช่เดี๋ยวต้องไปทางนี้ก่อน
ไหนวะ
เอายิงเอายิงบ้าจะเลี้ยว ทำไมมันยิงไม่โดนป้าโดนปะ
ไม้ยิงไม้เขาจะวิ่งไปเหยียบ
ดูแล้วแต่ ทำไมมันยิงไม่เข้าวะ
ยิงไม้ไง ตรงกลางอ่ะใจกลาง
มันยิงไม่โดนนะป้าเห็นไหม Thank you
เออมา
เอา
มาใหม่
มัน มันงอกเอาไป ไป เอา โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ดูทางดูทาง ระวังนะ ล็อกเป้ายิงตูม ตูม
ยิงข้างบนเอา
ดูแล้ว กำลังเลงอยู่ จะเหยียบกับระเบิดขาพัก
อุ้ย เดียว
โอ้ป้า
ก็ถอยมาว่าจะให้ยิงเอาใหม่
โอ้ โอเคอ่ะป้าขับเหมือนเดิมนะ
ใช่
โอเคไปกลับล็อบบี้
อืม ออมยังไม่ได้เข้าตู้เปล่า มันเรากดไม่ได้
ไปกัน ป้า ด่านนี้อีกแล้ว
อืม
จงเรียกว่าด่านหันษา ระวังไอ้มี่นะ เฮ้ยเฮ้ยไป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  โดนอะไรวะ
โอ้ขอไม่
มันโดนอะไรปะ
น่าจะโดนเหล็กแหลมทิ่มขึ้นมา
มันยังไม่ขึ้นเลยปะ
เรา เอาไปใหม่ว่าไป
มันโดนหลีกแถมได้ไงวะมันยังไม่ขึ้นเลยนะปะ
ขับเหรอ
ฮะ
ออมขับเหรอ
ไม่อะ
ออมอยู่ไหน
อยู่นี่
เอาไป
อันนี้คืออะไรอ๋อไปต่อไป ไป ตูม อย่าหยุดหยุด เออเกือบไปแล้วไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันก่อนแป๊บนึง มาไปไป
โดนไหม
ไม่โดน
ทำไมเครื่องหนูมันโดนวะ อย่าเพิ่งไปนะเอาไปไป โอ้
รถมา
อย่าเพิ่งไปนะ รอครั้งนี้ก่อน เอา ทำไมเครื่องหนูกับเครื่องปลามันไม่เหมือนกันอ่ะ อย่าเพิ่งไปนะ เอาไป ไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหินมันก่อน
อืม
ปึ๊บ
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วอุ้ยเกือบ นิดเดียวนะป๊า อุ้ยเกือบกับระเบิด ถึงเวลายิงมั่วยิงตัว ตูมตูมตามตาม ระวังไอ้ต้นไม้มันเหลี่ยมเราอีกนะ ยิงต้นไม้ก่อนเอาเร็ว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  นั่นไงว่าแล้วมันเหลี่ยม ไอ้ต้นไม้อีกเดี๋ยวไปไหนต่อ มันไปไง มันไปไงละ ไปไง ยิงนี่เหรอคืออะไร
ยิงตรงกลางว่ะ
ตัวไหนอ๋อ
เออ
โอ้เครื่องหันษา
อืมอืมอืม
เครื่องหันษาปะ คืออะไร
ยิงใหม่เลย
ยิงยิงทำไมอ่ะ ยิง ยิงแล้ว
อ๋อแล้วให้ตารีบลงเหรอ แบบนี้ป่ะ
อู้ ไม่รู้
อ๋อนี่กลับมาที่เดิมป่ะ
ใช่ปะวะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปสิไปสิ
เดี๋ยว
ไปไปถึงแล้วเราถึงแล้ว เออถึงแล้วต่อไป นู่นยิงนู่น ไปเร็วขึ้นขึ้นขึ้นเออเดี๋ยวหนูยิงให้ ใช่ปะ เอามันอันนู้นอันนี้เราต้องไปเองมะ ไปไป ระวังตกนะ ระวังนะจ้ารถถังน้อย ไปเร็วเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พวกเราเก่งมากเลยนะป๊า ไปยัง เข้าไปยัง
อืมเรียบร้อย
ปิ้ว
อืม
ต้องยิงอีก สองนัดมันถึงจะไปถึง ยังอีก ปิ้ว ออก ไหนลองยิงไปดิมันจะเกิดอะไรขึ้น
ยิงเป้าหมดนี่
เออ
เห็นไหม
อุ้ย
อ๋อมันก็จะเลื่อนออกไป
โอ้
<laughs> ดีนะยังไม่ยิง มันล่วงไปแล้ว
ดีนะลองยิงก่อน
อืม นั่นไงลอมกลับมา
ใช่เปล่า
น่าจะลอมกลับมา
หรือว่าเราต้องยิง มันกลับมายัง
เอา
หรือว่า
สรุปมันไปแล้ว
หรือว่ามันไปครั้งเดียว
ฮะ
หรือว่ามันไปครั้งเดียว เอ้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ เอาขึ้นยัง
ยัง
เอาเร็วๆ มันบอกให้ไปทางนี้
เอา
one two three ไปแล้วนะไประวัง ป้าเขาบอกให้ไปทางนี้
ยิง
เก็บแต้มเก็บแต้มเออได้ด้วยเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ ไม่เงย
นั่น
ไม่น่ายิง
มันให้ยิงสองฝั่งแน่เลย
ยิงไม่ทัน มันโคตรเร็วอ่ะป๊า แม่ป๊า หนูมีฟื้นฟู กลับมาแล้วในตรงนี้
อืม
เข้าไป ดีนะมีฟื้นฟู เพราะว่าหนูจะกล่าวไว้ว่าจะใช้ตอนไกลๆปะ จำไว้ว่ามันต้องมีซ้ายขวานะโอเคไหม
อืม
ป๊าอย่าบัง พิว พิวพิว
ยิงได้ปะเนี่ย
เอาไปยัง
ไปดิ
ฮะ
ก็ยิงดิเอาไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ยิงแล้ว ยิง ยิงมันถึงไหนแล้วคุณหนูมันเป็นไง
เนี่ยนะ
อุ้ย
ยิง
ยิงยิง
ยิง ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ขวาขวาทีนึง
ขวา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 เออเออยิงยิงยิง
เออตรงแล้วตรงแล้ว
ยิงมั่วๆเฮ้ย ไปปะถึงแล้ว ตะกี้โคตรยากเลย ไป
คือยังไง
ขอให้เข้าประตู มั้ง
วาร์ปเนี่ยเหรอ
แล้วก็จบเลยมั้ง เรียบ
เฮ้ย
<laughs> ยังมีอีก อันนี้ด่านน้ำแข็งละ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
พังให้หมด พังให้หมดวันนี้เราต้องเล่นให้จบ เอา ให้พังประตูเหรอยังไง ใช่ไหม
เข้าไปยังไง
อ๋อ อ๋อทางนี้ เออไป แล้วเข้ามาจากประตูวะ ติดเหรอ ไป อุ้ย ไม่น่ายิงสะพานเลย บ้านเรา
โอ้โห
มันมาอีกแล้วไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มันมาอีกแล้วอันนี้ เฮ้ยเอายิงทำไมวะ เอาไปไประวังระวังระวังโคตรแคบ รอแล้ว
จะไปไงวะเนี่ย
น่าจะเลี้ยวไปมั้งหรือเปล่าวะ อะไรวะใช่ปะเดี๋ยวขอดูเออ อะไรวะ โดนหนามแทง
โอ้
มีฟื้นฟูปะ
ไม่มี
ก็เกมก็น่าจะจบเป็นเท่านี้นะครับทุกคนบายบาย ขอกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีมากเลยครับของวันพ่อนะครับบ๊ายบายครับ